สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านครับพี่น้อง เอามาแล้วครับพี่น้องของดีงัวงามคอกอเมริกันบรามันเลือดร้อยครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งเลือดร้อยเลยมื้อนี้บาวาที่พา เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเสียอีสานเฮาอ่ามาหางัวแม่สาวเลือดร้อยสวยๆแม่ลูกงามๆครับพี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์นะครับมื้อนี้มาไกลครับพี่น้องก็ถือว่าไกลพอสมควรเลยอ่าอำเภอน้ำพองนะครับผมจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องทักทาย เอฟ ซี ทางน้ำพองทางอุบลรัตน์นะครับผมหรือว่ากลุ่มภาวะปีหรือใกล้เคียงครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็พามาเบิงของดีง่วงงามอเมริกันบรามันเลือดร้อยครับพี่น้อง มีทั้งแม่เท่าครับพี่น้องให้เบิงสักก่อนนะครับเดี๋ยวจังไปเบิงรายละเอียดแต่ละโตนะครับใครสนใจอยากจะได้เลือดร้อยไปเลี้ยงบ่ผิดหวังนะพี่น้องนะครับเห็นบ่ครับพี่น้องสาวน้อยตัวนี้เด็ดขนาดใดพี่น้องให้เบิงสักก่อนนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มนะครับผู้ดูแลผู้เลี้ยงผู้ปลุกปั่นแต่ละโตนะครับเดี๋ยวทักทายกับน้องเพิ่นจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แนะนำซื้อจังน้อยนะครับ
ชื่อเฟิร์นจ้า
เอานะครับน้องเฟิร์นเนาะ
จ้ะ
ฟาร์มที่ตั้งซื้อฟาร์มจังน้อยนะครับ
คิว ซี บราห์มันฟาร์มจ้ะ อยู่บ้านคำเมียนคูน ตำบลม่วงหวาน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นจ้ะ
ครับผมบ้านค่ำแก่นคูนเนาะ
แม่นจ้ะ
ตำบลม่วงหวาน
อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องเบอร์โทรฟาร์มเบอร์ครับผม
ศูนย์เก้าสาม สามเก้าแปด หกเก้าสี่หนึ่งจ้ะ
add ไลน์เบอร์นี้บ่
add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยจ้ะ
add ไลน์เบอร์นี้นะครับผม Facebook ละครับ
Facebook คิว ซี บราห์มันฟาร์มจ้ะ
อ่า คิว ซี Brahman Farm ด้วยครับพี่น้องเขาไปติดตามเขาไปกด add เพื่อนได้นะครับผมอ่า add ไลน์กับเบอร์โทรผมคืนให้นะครับมื้อนี้มีฝากพี่ฝากน้องเขาจากโตครับในของในฟาร์มมื้อนี้
มื้อนี้มีมาฝากให้แปดโตจ้ะมี
แปดโตนะครับผม
รุ่นเด็กๆ งัวท้อง แล้วก็คู่แม่ลูกจ้ะ
ครับผมเอาก่อนผมจะมาน้องก็ว่าวังสองสามมือว่าหัน เอฟ ซี เพิ่นกล่าวมาแบ่งไปสองโตเนาะ
แม่นจ้ะ
เอานะครับมาเบิ่งสาวหน่อยก่อนครับพี่น้องเห็นงามๆแบบนี้นะครับคนไทยนี่ก็อยากรู้รายละเอียดต่างๆแล้วเบิ่งนะครับให้เบิ่งเส้นหลังพี่น้องหลังนี่แตกร่องเลยนะครับไทยใหญ่ๆ บึกๆหลายท่านเห็นแล้วนี่นะครับผมมักงัวเฟรมนี่ส่งนี่แห้งนะครับผมผมเองก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งชอบสไตล์โมเดิร์นหนาๆลึกๆท้ายใหญ่ๆนะครับกระดูกกระเดี่ยวคอขาที่ดีแบบนี้ครับพี่น้อง คอตั้งหลังตรง นะครับผมหนาลึกนะครับวงข้อใหญ่ๆกว้างๆจังสี่ซื้อเพิ่นซื้อวางได้ครับสาวหน่อยตัวนี้
ชื่อบ่าวนี่จ้ะ
น้องบราวนี่นะครับผมอ่าเป็นลูกสาวของพ่อ
ลอนโคห้าสามเก้าจ้ะ
ล่อนโคหาสามเก้าครับพี่น้อง น้ำเชื่อหลอดละเจ็ดแปดพันเลยนะครับพี่น้องถ้าเป็นแยกเพศล่อนโคหาสามเก้านะครับผมอายุจักเดือนแล้วครับผม
อายุสิบเอ็ดเดือนย่างสิบสองเดือนจ้ะ
อ่าสิบเอ็ดเดือนย่างสิบสองเดือนนะครับก็คือที่เขาปีหนึ่งครับพี่น้อง นะครับผมส่วนสูงผมว่ามีร้อยสามสิบถึงร้อยสามสิบห้าไหมครับพี่น้อง อ่าโดยประมาณนะครับถือว่ามาเร็วนะครับแม่เพิ่นสายใดครับผม
แม่สาย วี แปดห้าสองศูนย์ทับห้าจ้ะ
อ่าแม่เป็นสาย วี แปด ห้ ห้าสองศูนย์ทับห้านะครับผม เอานะครับทรงจดได้ใบเพชรดีกรีครับไปครับสาวหน่อยตัวนี้
อ่าเพิ่งส่งจดไปกำลังรอใบเพชรจ้ะ
อ่าเดี๋ยวรอใบเพชรครับพี่น้องอ่าได้ได้เลือดลอยด้วยครับพี่น้องเบิ้งนะครับสวยๆน้องบราวนี่ลูกพ่อลอนโคห้าสามเก้าอายุสิบเอ็ดเดือนจะเข้าสิบสองจะเข้าขวบปีนั่นแหละพี่น้อง เอาถ้าพี่น้องมักน้ำนะครับมักหนาๆลึกๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเฟรมพิมพ์นิยมต่างประเทศจูงเข้าสนามมีแต่เฟรมจังสี่ล่ะพี่น้องหนาๆลึกๆง่ายๆจังสี่นะครับผม เอาใครสนใจอยากได้งวดสาวด้วยครับเอามาเปิดสะก้อนแม่หน่อยตัวนี้น้องเฟิร์นเปิดไว้หลายไปได้ครับผม
เปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทจ้ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องตะกี้ซื้อเงินสองแสนเข่าฟาร์มเพิ่นเด้อครับพี่น้องจังสีได้แบบนี้ไปเลี้ยงนะครับผม เอานะครับผมแสนสองหมื่นกับอีก
ห้าพันบาทจ้ะ
ห้าพันบาทราคาห้องต่อรองได้นะครับผมเอางบประมาณถึงเรียนไส้เลยนะครับพี่น้องผมเชื่อเลยนะครับผมมาเห็นตัวจริงแล้วการันตีให้ว่าสวยจริงนะครับผมน่ารักฝึกให้เรียบร้อยนะครับผม ให้เบิ้งมัดกล้ามเนื้อท้ายครับพี่น้อง เบิ้งชีดอ้าวเบิ้งเล็บนะครับ นี่ครับเล็บหน้าเล็บหลังคอหลังดี อ่าน้องเฟิร์นฝึกให้เรียบร้อยนะครับ เอาน้องบราวนี่ใครสนใจด้วยครับพี่น้องมักสายพันธุกรรมร่นคู่หาสามเก้าบวกกับแม่สาย วี แปด
ห้าสองศูนย์ทับห้าจ้ะ
ครับผมเอาตัวแรกครับพี่น้อง เอาหรือว่าใครอยากได้งวดเท่านะครับพี่น้องว่าโอ้เห็นแดงแล้วอยากได้เท่าจักโตเข้าไปเป็นคู่กันเอาตัวที่เลี้ยงใส่กันเลยนี่เลยครับพี่น้องสาวเท่านะครับผม คิว ซี เบอร์ยี่สิบสองนะครับตัวนี้ อ่าเป็นวัวเทาลูกสาวของพ่อ
ซิสลิงแปดสี่เจ็ดจ้ะเป็นพอเท่า
อ่านะครับผม
จ้ะ
นะครับเป็น อ่าแม่สายใดครับผม
แม่สายวาเลนติโนสี่แปดทับสามจ้ะ
อ่าวาเลนติโน สี่แปดทับสามนะครับสายแม่เพิ่นนะครับจักเดือนแล้วครับอายุ
อายุสิบเอ็ดเดือนย่างสิบสองคือกันจ้ะ
อ่าเป็นเทาโบ๊ทเนาะนะครับอ่าเทาโบ๊ทครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นี่นะครับส่วนสูงร้อยสามสิบบวกคือกันเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่าร้อยสามสิบบวกถ่ายใหญ่ๆครับพี่น้องนะครับเบิ้งถ่ายเพิ่น นี่ครับเป็นเทาโบ๊ทนะครับตัวนี้หัวหางลามดี เบิ้งนะครับเพิ่นบีดงัวคอขาเพิ่นดีทั้งคู่เลยนะครับพี่น้อง อายุพอๆกันไล่ๆเลี่ยกันเนาะ
แม่นจ้ะไล่ๆกัน
อ่ากับตัวน้องบราวนี่เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อมาได้ครับน้องตัวนี้
ซื้อจีน่าจ้ะ
น้องจีน่านะครับเป็นลูกของพ่ออ่าเซสลิงอ่ารหัสเบอร์
แปดสี่เจ็ดจ้ะ
แปดสี่เจ็ดนะครับผมเอาเซสลิงนี่เป็นสายใดครับผม
เป็นไซส์สตาร์ตันจ้ะ
อ่าสายสตาร์ตันนะครับผมนี่แหละครับคนเลี้ยงเพิ่นไล่สายได้พร้อมนะครับก็ถือว่าอ่าเป็นมือ breeder นะครับอ่าขึ้นไม้ครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นวัยรุ่นขึ้นไม้นะครับน้องเฟิร์นดูแลเองเบิดในคอกทั้งหมดเลยเนาะ
กะส่วนหลายจ้ะแล้วก็มีน้องดูแลซอยนำ
อ่ามีน้องชายอีกคนหนึ่งดูแลซอยนะครับ
แม่นจ้ะ ช่วงนี้ปิดเทอม
เอานะครับปิดเทอมมาซอยดูแลครับพี่น้อง เอานะครับเอาไปคู่กับน้องบาวนี่จักน้อยนะครับเลี้ยงใส่กันแบบนี้ฟังราคานะครับเปิดไว้ที่
เปิดไว้ที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทจ้ะ
อ่าแสนสองหมื่นห้าพันซ้ำกันเนาะ
ซ้ำกันจ้ะ
เอามักเท่ากับแสนสองหมื่นห้าพันครับพี่น้องอ่าหรือมักแดงนะครับน้องบราวนี่นะครับผมเนื้อโตบ่ได้แพ้กันเด้อครับพี่น้องแดงกับบ่แพ้เท่ากับบ่แพ้ครับพี่น้องตัวนี้อ่านะครับถ้าสีคือกันเนี่ยผมว่ามันมาแฝดเลยแหละนะครับในเรื่องของความลึกความหนานะครับนี่คือเพิ่นบีดแม่บล็อกอ่าตัวนี้บีดสาย วี แปด เนาะ
จ้ะ
อ่าแม่ตัวนี้เป็นสาย
วาเลนติโนสี่แปดทับสามจ้ะ
วาเลนติโนเนาะ นะครับผมเอานะครับราคาสำคัญนะครับพี่น้องราคาห้องต่อรองเอานะครับขันตะกี้ก็ต้องถือเงินอ่าจังเท่าแบบนี้ก็ต้องมีสองแสนขึ้นคือกันนะครับผมอ่าจังสวยๆแบบนี้อันนี้ก็สองขึ้นคือกันไปหาสองหาพุ่นละพี่น้องใครสนใจอยากได้เลือดร้อยนะครับผมอ่าไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์หรืออยากได้แบบทองเดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับแบบทองว่างก็มีแบบแม่ลูกไผหาอนาคตพอพันธุ์ครับพี่น้องนุ่มรอถ่ายคลิปอย่าฝ่าปิดอย่าฝ่าเปิดหนีไปใส่เด้อครับพี่น้องที่พาไปเบิ้งน้ำกันนะครับอนาคตพอพันธุ์อ่าลูกไส้ของพอได้ก็ครับตัวนั้น
วี แอล เอ่อ ดีไซเนอร์ สองทับเจ็ดศูนย์จ้ะ
อ่าลูกดีไซเนอร์ครับพี่น้องนะครับ วี แอล Designer เดี๋ยวไปเบิ้งยับใหญ่เง่านะครับแดงเข้มเลยนะครับไล่ไปทุกตัวครับพี่น้องนะครับเบิ้งจะจบคลิปเด้อครับพี่น้องเอาเดี๋ยวไปชมกันตัวต่อไปครับผมเป็นมั่วเท่าใส่เฟรมยักษ์เลยครับพี่น้องนะครับเฟรมใหญ่เลยตัวนี้ส่วนสูงผมว่าอยู่ร้อยห้าสิบบวกนะครับผมกับประมาณร้อยห้าสิบห้านี่ก็
แม่นจ้ะ
ถึงนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
เอานะครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบห้าถึงจ้ะ
เอาบอกสายพันธุกรรมจังหน่อยครับตัวนี้เลือดลอยด้วยครับพี่น้องตัวนี้เลือดลอยนะครับเอาสายบนสายล่างเพิ่นจังหน่อยนะครับน้องเฟิร์น
อ่า เพิ่นเป็นสายของวาเลนติโน สี่แปดทับสามจ้ะ
อ่าแม่เป็นวาเลนติโนสี่แปดทับสาม
พ่อจ้ะ
อ๋อพอเป็นวาเลนติโนสี่แปดทับสามนะครับแม่เพิ่นเนี่ยครับ
พ่อเป็นสายแม่นจ้ะ แม่นี่ แม่นี่จำบ่ได้จ้ะ ว่าเป็นสายใด
เอา สายล่างนี่จำไม่ได้แล้วแต่แม่เป็นคนเท่ากันเนาะ
<laughs> แม่เฒ่าจ้ะ
อ่าแม่เท่าพอเท่าครับพี่น้อง
แม่เฒ่า แม่เฒ่าพ่อออกสายแดงจ้ะ
อ่า
พ่อมาสายแดง
อ๋อพอมาสายแดง
แม่นจ้ะแม่เราเฒ่าจ้ะ
นะครับเป็นแม่แต่ว่าแม่เป็นตัวเท่าครับพี่น้องเอาประมาณร้อยห้าสิบห้านะครับสถานะตอนนี้ก็ติดทองเรียบร้อยลูกตัวที่ใดได้ทองครับ
ลูกตัวที่สามจ้ะ
ลูกตัวที่สามในทองครับพี่น้องให้ลูกให้มูลค่าฟาร์มนี่มาแล้วคือให้ลูกมาแล้วสามตัวตอนนี้ก็ติดทองอีกแล้วนะครับเอาเอาทองที่แล้วเป็นผู้ขึ้นแม่
เป็นแม่จ้ะ
เอาเป็นตัวเมียเนาะอ่าทองที่แล้วเป็นตัวเมียนะครับทองนี่ใส่พอได้ครับผมรอบนี้
แม่นจ้ะ รอบนี้ใส่พอ เค เอฟ สามหนึ่งจ้ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง รวมเพศหรือแยกเพศครับผม
รวมเพศจ้ะ
อ่าร่วมเพศครับพี่น้องนะครับตัวนี้ใหญ่เง่าด้วยครับพี่น้องนะครับใหญ่เง่าหนาลึกเลยครับพี่น้องตัวนี้เอาเป็นเลือดร้อยครับพี่น้องเอาไผหาเลือดร้อยทองครับราคาเปิดไว้ร้ายไปได้ครับผม
ราคาเปิดไว้หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทจ้ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องอ่าใครสนใจเฟรมร้อยห้าสิบห้าได้เป็นเครื่องอ่านะครับผมเป็นงวดเท่าอ่าเครื่องแดงนะครับพี่น้องเป็นงวดเท่าเครื่องแดงให้ลูกโบดป่ะครับ
ให้ลูกโบดจ้ะ
ให้ลูกโบดนะครับผมให้ลูกโบดอันนี้คนเรียกเพิ่นการันตีให้เองว่าให้ลูกโบดนะครับพี่น้องหลายคนว่าโอ้เครื่องแดงสิว่าให้ลูกออกมาแดงบ่ให้ลูกโบดนะครับใส่
ให้ลูกโบดมาสองตัวแล้วจ้ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับร่วมเพศตรวจท้องเศร้าเรียบร้อยจักเดือนครับ
ตอนนี้ท้องเข้าเดือนที่สามจ้ะ
เข้าเดือนที่สามแล้วครับพี่น้องตำหนิมันมียังมองเลยเนาะ
บ่มีจ้ะ
เอานะครับลักษณะการให้ลูกนี่คือเป็นจังไดครับน้องเฟิร์นแม่แม่นี่บอกสู่ฟังจังหน่อยนะ
จ่ายลูก ความยาวนี่ได้โครงสร้างก็ได้คือกันจ้ะเนื้อโตอ่าน้องจีน่านะจ้ะลูกเพิ่นตัวที่สอง
อ๋อครับผมตัวเท่าตัวที่สองเนาะ
แม่นจ้ะ
นั่นแหละครับลูกสาวเพิ่นคือตัวเท่าตัวที่สองที่แต่ต้นคลิปครับพี่น้องนี่แหละลูกสาวของแม่นี่เลยนะครับผมก็ถือว่าให้ลูกหนาลึกขึ้นกันครับพี่น้องแล้วก็ให้ลูกโบดพร้อมนะครับน้องจีน่าตัวที่สองเนาะตั้งแต่ต้นคลิปครับพี่น้องเห็นบ่ครับโบดเด้อครับลูกเนี่ยลูกสาวแม่นี่นี่แหละครับแม่เพิ่นนะครับรอบนี้เพิ่นกระท้องอีกแล้วสามเดือนสนใจทักทายมาได้แสนสี่หมื่นกับอีก
จ้ะ ห้าพันบาทจ้ะ
ห้าพันบาทต่อรองได้อีกหลายนะครับพี่น้องต่อรองกันอีกหลายนะครับมาพูดมาคุยเอานะครับเลี้ยงทุกตัวรักทุกตัวถ้าชอบก็แบ่งกันไปเลี้ยงนะครับเพื่อวงการเฮาก็สิได้ขยายพันธุกรรมดีๆนะครับบ่ได้แบ่งบ่ได้เลี้ยงไว้หวงนะครับพี่น้องนะครับผมใครสนใจก็ทักทายมาได้ต่อไปก็จะเข้าพาดแม่ลูกนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกตัวเมียก่อนครับพี่น้องสวยๆเลยนะครับแล้วก็แม่ลูกผูคุณครับนุ่มหน่อยนอนอยู่พุ่นยางรอเลยพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งกันนะครับผมเอาครับผมมาเบิ้งคู่แม่ลูกครับบัดที่นี่
ต่อรองได้อีกจ้ะ
นะครับแม่เฟรมใหญ่ๆร้อยห้าสิบห้าบวก อ่าเครื่องเป็นงัวแดงแต่เครื่องเครื่องอมเนาะ
เครื่องอมจ้ะ
นะครับแต่ว่าลูกสาวเพิ่นครับพี่น้อง อ่าลูกพ่อได้ครับลูกสาวคืองามเลย
ลูกไข่หลอดห้าเจ็ดหนึ่งจ้ะพอเท่าจ้ะ
อ่าเจ้าไคลอสห้าเจ็ดหนึ่งนะครับเป็นพ่อเทาด้วยครับพี่น้องเบิ้ง นะครับคือพอแกะแบบหน้าตามาเป๊ะเลยนะครับตัวนี้อ่ากี่เดือนแล้วนะครับอายุ
อายุห้าเดือนจ้ะห้าเดือนกว่าไก่ยานมแล้วจ้ะ
ห้าเดือนกว่าๆนะครับผมลูกเจ้าไคลอสนะครับผมตัวนี้ห้าเดือนกว่าๆเห็ดเขาเรียบร้อยตีเบอร์เรียบร้อยเนาะ
ตีเบอร์ขั้นในตีจ้ะ
อ่าตัวนี้
จะตีตอนยานมเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้ว
เบิ้งครับพี่น้อง เบิ้งเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้องให้เบิ้งเหลี่ยม นี่กระดูกกระเดี่ยวเหลี่ยมดีนะครับจักเดือนกว่าครับนี่
ห้าเดือนกว่าจ้ะ
ห้าเดือนกว่าๆครับพี่น้องนี่แม่เพิ่นสูงใหญ่เด้อครับร้อยห้าสิบห้าได้ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับผม
ลูกตัวที่สองจ้ะ
อ่าตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองนะครับนี่ครับผม ลูกสาวไคลอสนะครับผมเบิ้ง เหลี่ยมตัว กระดูกกระเดี่ยวมาดีพี่น้องเบิ้ง หน่อยๆไหมพี่น้อง นี่ครับดื้อด้วยครับพี่น้องด้วยครับเรียนส้นเล็กกับห้องนั่นครับไปดื้อครับเบิ้งเหลี่ยมโตมาดี เอาไผสนใจแม่ลูกครับพี่น้องมาที่นี่อ่าแม่เพิ่นบ่ได้ทับเนาะ
ยังบ่ทับจ้ะ
อ่าแม่บ่ได้ทับด้วยครับพี่น้องให้เบิ่งอ่าโครงสร้างของแม่เพิ่นสักก่อน
แต่ว่า เริ่มเป็นสัตว์แล้ว
นี่ครับเพิ่นว่าเริ่มเป็นสัตว์แล้วรอบหน้าก็เอาไปทับเอาครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจ อ่าอยากจะได้ไปเลี้ยงคู่แม่ลูกเปิดไว้ที่เท่าไหร่นะครับคู่นี้
เปิดไว้ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทจ้ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทคู่แม่ลูกคันมักเต้ลูกอยากจะจองยานม น้องเฟิร์นเปิดไลฟ์ไปได้ครับผม
อ่า แต่ลูกนี่สิ เฟิร์นสิเปิดไว้อยู่จักหลักแสนต้นๆนี่ล่ะจ้ะแสนสองแสนแสนสองประมาณนี้จ้ะ
แสนต้นๆเนาะ นะครับ
บ่เกินนี้
อ่าแสนเอ็ดแสนสองประมาณนี้ครับพี่น้องแต่ว่าต้องรอยานมด้วยครับพี่น้องแต่คันไผอยากได้แม่ก็ต้องรอยานมอีกอยากได้แต่แม่ก็ต้องรอยานมอีกนะครับแต่ว่าคันเอายกคูไปเลยนะครับผมแสนห้าหมื่นกับอีก
แม่นจ้ะ ยานมติดเบอร์ ห้าพันบาทจ้ะ
ห้าพันบาทต่อรองได้นะครับเบอร์โทรมาขึ้นให้นะมาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้ครับพี่น้องบ้านไหนก็ครับ
บ้านคำเม็นคูนจ้ะ
ครับผม
ตำบลม่วงหวาน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นจ้ะ
เอานะครับผมสวยๆครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นงามๆครับพี่น้องผมให้เบิ่งนะครับเบิ่งเลี่ยมตัวลูกสาวเพิ่น มาดีนะครับลูกสาวเบิ่งนะครับ นี่ครับ เลี่ยมตัวคอขาหลังดีนะครับผมเจ้าไคลอสนะครับต่างประเทศก็ให้ลูกว่ามันคักแล้วนะครับเบื้องหน้าตาแกะแบบพอมาเลยนะครับมาดีเลยครับพี่น้องไปหาแม่บอกแม่พันธุ์เอาไปทับเอาแม่บอกส่งลูกดีๆอยากได้เลือดร้อยเหมาคู่ไปเลยราคาพิเศษครับพี่น้องคู่นี้ก็ถือว่าผมก็มักอยู่ในการส่งลูกของเพิ่นพ่อแม่เพิ่นล่ำใหญ่ล่ำยาวนะครับแล้วก็ลูกมาหนาลึก ใส่พอเท่าเจ้าไข่รอดก็ถือว่าตอบโจทย์เลยอีกหนึ่งพอพันธุ์ที่ ให้ลูกงามครับพี่น้องเจ้าสนใจราคานี้ต่อรองกันได้อีกหลายรถส่งมีนะน้องเฟิร์นเนาะหารถส่งให้พี่น้องเขาได้ไกลๆพูดคุยทักทายมาได้ผ่านมาทางน้ำพองก็แวะเข้ามาจากถนนใหญ่เพียงประมาณกิโลกว่าๆเนาะ
มีจ้ะ จ้ะ ประมาณนี้
ประมาณกิโลกว่าๆหอดคอหอดฟาร์มติดถนนซีเลนครับทางเลี้ยวเขาเขื่อนอุบลรัตน์เลยพี่น้องมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์นี่ก็แวะเบิ่งก้อนก็ได้ครับพี่น้องคอกนี่ฟาร์มนี่เพิ่นมีของดีแบ่งเฮ้าในราคาถือว่าเป็นราคาเกษตรกรโดยแท้จริงนะครับเอาเบิ้งคูต่อไปครับพี่น้องนุ่มรอๆครับพี่น้องนี่ นุ่มหน่อย อ่าลูกไส้อ่า วี แอล โลโจแกนเนาะ
จ้ะ
อ่ารอๆเลยนะครับตัวนี้จักเดือนแล้วครับอายุ
ตอนนี้อายุเข้าเดือนที่สามแล้วจ้ะ
เข่าเดือนที่สามนะครับผมเข่าเดือนที่สามแล้วนะครับลูก วี แอล โลโจแกนนะครับแม่เพิ่นไปสายได้ครับผม
แม่เป็นสายวอลันเทียสองสี่สี่จ้ะ
อ่าเป็นวอลเทียสองซีซีนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกอ่าหนึ่งสายที่อ่าบีดออกมาให้ลูกได้ดีครับวอลเลนเทียสองซีซีให้ลูกแดงดีหนาลึกครับพี่น้องอ่าเบิ้งลูกไส้เพิ่น
พ่อแดงจ้ะ
จักเดือนแล้วครับลูกไส้นี่
ลูกชายอายุสามเดือนกว่าจ้ะ
อ่าลูกไส้อายุสามเดือนกว่าๆเบิ้งพี่น้องเบิ้งลูกไส้เพิ่น สามเดือนกว่าๆแม่เป็นวอลเลนเทียสองซีซีนะครับ
จ้ะ
อ่าลูกไส้เป็น วี แอล โลโจแกรนเบอร์ใดก็ครับ
สองทับเจ็ดศูนย์จ้ะ
สองทับเจ็ดศูนย์ลูกตัวนี้เป็นตัวที่
สองจ้ะ
ตัวที่สองครับพี่น้องเบิ้งวอลเลนเทียสองซีซีลูกกินนมก็ว่าถือว่ายุบคักพี่น้องแล้วก็น้ำนมก็ดีเนาะ
จ้ะ
ถือว่าน้ำนมดีเลยแหละนะครับ เบิ้งลูกไส้เพิ่นคอขาหลังก็ดี โบดเนาะลูกไส้
โบดจ้ะโบด
นะครับหนาวโบดนะครับเบิ้งเลี่ยมโตมาดี เอาจักเดือนก็ครับนี่
อายุสามเดือนกว่าจ้ะ
สามเดือนกว่าเบิ้งหนาเขานะครับคอขาดี เลี่ยมดีครับพี่น้องเบิ้งนะครับ นี่ครับคู่แม่เพิ่นเลยแม่เพิ่นน่าจะสูงประมาณร้อยห้าสิบได้ครับพี่น้องสูงประมาณร้อยห้าสิบ เบิ้งเลี่ยมตัวมาดีครับพี่น้องเบิ้ง เอามองเปิดนะครับน้องเฟื่อนบานี้
คู่นี้เปิดไว้อยู่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทจ้ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทเฉพาะลูกนี่เลยบาทนี้
เฉพาะลูก ทายานมน่ะสิเปิดไว้อยู่จักหกหมื่นจ้ะ
หกหมื่นยานมเนาะ
จ้ะ
นะครับเอาใครสนใจกับ พูดคุยทักทายกับน้องเฟื่อนหน่อยเด้อครับพี่น้องนะครับผม แสนสี่หมื่นห้าพันลูกไส้ยานมเปิดไว้หกหมื่นนะครับจับยานมนะครับพี่น้องจับยานมหกหมื่น นี่ครับ วอเลนเทียสองสี่สี่ บวก วี แอล โลโจแกรนนะครับเอาสนใจทักทายมาได้มื้อนี้ที่คอกน้องเฟิร์นก็ถือว่าให้เบิ้งนะครับมีสำนีแบงนะครับผมสองตัวก้อนนี้ก็มี เอฟ ซี เพิ่นเชื่อมั่นในพันธุกรรมของฟาร์มเพิ่นก็มาแบ่งไปสองตัวเป็น เอฟ สอง กับเลือดร้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่า เอฟ สอง กับเลือดร้อยครับพี่น้องเอาสนใจก็ทักทายมาได้นะครับผมเอานะครับถ่ายคลิปน้องเฟิร์นย้ำเบอร์โทรติดต่อช่องทางจังหน่อยจังรอบนะครับผม
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า แปด หก เก้า สี่ หนึ่ง จ้ะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยแล้วก็ Facebook คิว
ครับผม
ซี บาร์มันฟาร์มจ้ะ
ครับผม
แอดมาได้เลยจ้ะ
เอานะครับผมใครสนใจก็ทักทายมาได้ผ่านมาทางอำเภอหนำพองนะครับผมแวะเข้ามาได้บ้านยังก็ครับ
บ้านคำเกียนคูนจ้ะ ตำบลม่วงหวาน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นจ้ะ
ครับผมปักง่ายๆนี่ครับแยกไฟแดงอ่าสีเลี้ยวเขาเคลื่อนอุบลรัตน์กับยูเทิร์นรถกลับมานิดนึงครับพี่น้องยูเทิร์นรถกลับมาก็เลี้ยวเข้ามาในหมู่บ้านได้เลยนะครับก็อยู่ติดกับคลองทรงน้ำนะครับเข้ามาง่ายๆกิโลกว่าๆนะครับผม
อยู่ติดถนน จ้ะ
อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มฝากไว้นะครับผมฟาร์มชื่อ
คิว ซี บาร์มันฟาร์มจ้ะ
คิวซี บาร์มันฟาร์มปักหมุดหัวหน้าฟาร์มเลยเนาะ
จ้ะ
นะครับมักแม่สาวสองสาวครับพี่น้องลูกร่อนโคหาสามเก้านะครับผมอ่านะครับอ่าหรือว่ามักแม่เท่าอ่านะครับแยกลูกแม่ท้องมักแม่ลูกนะครับลูกสาวเจ้าไคลอสนะครับผมสวยๆนะครับผมกับแม่อ่าหรือว่านุ่มรอนะครับนี่ครับลูก วี แอล โลโจแกนกับแม่เพิ่นนะครับสวยๆเลยฝากพี่ฝากน้องไว้อ่านะครับอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มอเมริกันบรามันพันธุ์แท้เลือดร้อยอ่านะครับราคาก็ถือว่าต่อรองก็ได้อีกหลายมื้อนี้ขอบคุณน้องเฟิร์นขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ชอบในพันธุกรรมนะครับอ่าสิเข้าหน้าหนาวแล้วอาจจะเป็นฤดูการหางัวเลี้ยงแล้วพี่น้องนะครับผมลงไข่ลงหน้าแล้วเขาแล้วหน้าเลี้ยงไว้นะครับใครอยากเฮ็ดฟาร์มอยากได้เลือดร้อยก็ถือว่าอีกหนึ่งคอกที่ราคาก็ยังว่าเป็นห้องไว้คนเลี้ยงคนดูแลเปิดเองก็ถือว่าเพิ่นดูแลใส่ใจนะครับเพิ่นเปิดแบงค์เหรอครับพี่น้องนะครับเอาใครสนใจอีพี่นี่ฝากไว้ซ้ำนี่ขอบคุณน้องเฟิร์น
แหม
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมจากลาไปซ้ำนี่ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณจ้า